ถ้าอุณหภูมิบริเวณอัณฑะสูงขึ้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการผลิตสเปิร์มได้ทำให้คุณภาพของสเปิร์มลดลง ในปัจจุบันนะคะเขาก็มีกางเกงในคุณผู้ชายนะคะที่ช่วยในการลดอุณหภูมิได้นะคะเขาเคลมนะคะว่าลดลงได้ถึง2องศาเซลเซียสค่ะ
One, two, three, come on!
ผู้ชายไม่ใส่กางเกงในเสี่ยงเป็นโรคไส้เลื่อนจริงหรือไม่ แล้วเราใส่กางเกงในกันเพื่ออะไร สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ คุณผู้ชายหลายๆคนนะคะ คงจะเคยได้ยินนะคะคำกล่าวที่ว่าไม่ใส่กางเกงในระวังเป็นไส้เลื่อนนะ หรือใครนะคะที่ตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบใส่กางเกงใน คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอาจจะเคยพูดให้ได้ยินนะคะว่าไม่ใส่กางเกงในระวังเป็นไส้เลื่อนนะ คำกล่าวนี้มันจริงหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าคุณผู้ชายที่ไม่ชอบใส่กางเกงในเนี่ยมันผิดปกติไหม เรามาหาคำตอบกันค่ะโรคไส้เลื่อนมันคืออะไรนะคะโรคไส้เลื่อนนะคะก็คืออาการที่ลำไส้เล็กหรือว่าลำไส้ใหญ่นะคะหรืออวัยวะภายในหรือเนื้อเยื่อบางส่วนนะคะเคลื่อนตัวยื่นออกมานอกช่องท้องค่ะจากบริเวณที่ผนังหน้าท้องไม่แข็งแรงนะคะอาจมีอาการเจ็บหรือเห็นเป็นลักษณะก้อนๆยื่นออกมาให้เห็นได้ชัดเจนจากภายนอกค่ะซึ่งโรคไส้เลื่อนนี้นะคะก็มีด้วยกันหลายชนิดค่ะตามตำแหน่งที่เป็นนะคะปัจจัยหรือว่าสาเหตุอะไรบ้างนะคะที่มันทำให้เกิดโรคไส้เลื่อน 1นะคะเกิดจากความผิดปกติของบริเวณช่องท้องตั้งแต่กำเนิดค่ะเช่นนะคะผนังหน้าท้องบางส่วนเนี่ยอาจจะขาดกล้ามเนื้อทำให้ไส้นะคะเลื่อนตัวออกมาบริเวณระหว่างช่องท้องกับลูกอัณฑะนะคะได้มากกว่าคนอื่นๆค่ะ2นะคะเกิดจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นพออายุมากขึ้นนะคะอาจจะทำให้ผนังหน้าท้องเนี่ยเสื่อมลงแล้วก็ขาดความแข็งแรงนะคะจนทำให้ไส้เนี่ยมันเลื่อนยื่นออกมา3นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเคยเกิดอุบัติเหตุบริเวณผนังหน้าท้องทำให้ผนังหน้าท้องนะคะบาดเจ็บแล้วก็เสียหาย4นะคะมีภาวะแรงดันในช่องท้องสูงอาจจะเกิดจากการที่ยกของหนักบ่อยๆไอจามบ่อยๆหรือว่าเบ่งถ่ายอุจจาระบ่อยๆค่ะซึ่งอันนี้นะคะเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยเลยค่ะที่ทำให้เกิดภาวะไส้เลื่อน5นะคะเกิดจากการสูบบุหรี่และ6ในผู้ที่เป็นโรคอ้วนค่ะจากสาเหตุทั้งหมดนะคะที่กล่าวมานะคะเราจะเห็นได้ว่าภาวะไส้เลื่อนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะใส่กางเกงในหรือไม่ใส่กางเกงในค่ะเพราะฉะนั้นการไม่ใส่กางเกงในไม่ใช่สาเหตุของการเกิดโรคไส้เลื่อนและการใส่กางเกงในเป็นประจำก็ไม่ได้ช่วยป้องกันการเกิดไส้เลื่อนค่ะทีนี้แล้วคุณผู้ชายเนี่ยใส่กางเกงในเพื่ออะไรประโยชน์ของการใส่กางเกงในมีอะไรบ้างถ้าไม่ใส่กางเกงในจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไปหาข้อมูลมาจากพันทิปนะคะคุณผู้ชายเขาเข้ามาตอบกันไว้นะคะว่าผู้ชายใส่กางเกงในเพื่ออะไรนะคะก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะคะ1นะคะเขาบอกว่า ใส่เพื่อประคองไข่ไว้ครับ เพื่อไม่ให้ไข่มันเคลื่อนไหวนะคะ เพราะถ้าหากว่าใช้ชีวิตธรรมดามันไม่มีปัญหามากนะคะ แต่ถ้ามีการวิ่งมีการเคลื่อนไหว ไข่มันจะสั่นไปสั่นมา ถ้าไม่มีกางเกงในประคองไว้เลย มันก็อาจจะแกว่งไปแกว่งมาตีกับขาสองข้าง คนที่สองนะคะเขาบอกว่าใส่กางเกงในเพราะว่าเพื่อประคองไข่ไว้ เวลานั่งจะได้ไม่ไปทับไข่มันเจ็บครับ บางคนก็บอกว่าไม่ชอบใส่กางเกงในเหมือนกัน ใส่แล้วรู้สึกมันอับมันชื้น แต่ชอบใส่บ็อกเซอร์มากกว่า บางคนก็บอกว่าฝรั่งเขาก็ไม่ใส่กางเกงในกันนะครับ เขาใส่บ็อกเซอร์เพื่อกันอุจจาตา ไม่ให้เห็นน้องชายกับไข่ชัดเจนเกินไป อีกความคิดเห็นหนึ่งเขาบอกว่าใส่กางเกงในนะครับ เพื่อประคองน้องชายไว้ไม่ให้น้องชายตื่นตัว ถ้าไม่ใส่กางเกงในเลยเนี่ย น้องชายสีกับกางเกงด้านนอก มันอาจจะตื่นตัวขึ้นมาได้ สาวๆอาจจะตกใจ แล้วก็มีข้อมูลจากคุณหมอนะคะ ท่านกล่าวไว้นะคะว่า การไม่ใส่กางเกงในมันก็มีประโยชน์นะคะหนึ่งนะคะก็คือช่วยลดการเกิดโรคสังคังค่ะ โรคสังคังนะคะก็คือโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่เกิดจากการติดเชื้อรา มักจะเกิดขึ้นบริเวณขาหนีบค่ะ เนื่องจากมีการอับชื้น โดยเฉพาะในคุณผู้ชายนะคะ เด็กๆวัยรุ่นนะคะ ที่มักจะออกกำลังกายเล่นกีฬานะคะ หรือว่าทำกิจกรรมมากๆนะคะทำให้กางเกงในเนี่ยมีความอับชื้น แล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ ก็เลยทำให้เกิดการหมักหมมเกิดเชื้อราที่กางเกงใน แล้วก็ติดเชื้อราบริเวณขาหนีบทำให้เป็นโรคสังคังค่ะ คุณหมอก็แนะนำว่าการไม่ใส่กางเกงในเนี่ยก็ช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคสังคังลงได้ค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชายคนไหนนะคะ มีปัญหาใส่กางเกงในแล้วรู้สึกมันอึดอัดมันร้อนมันไม่ระบายอากาศนะคะ เป็นห่วงกลัวว่าลูกอัณฑะเนี่ยจะมีปัญหาในการผลิตสเปิร์ม เพราะว่าลูกอัณฑะหรือไข่ของคุณผู้ชายนะคะ มีหน้าที่ในการผลิตสเปิร์ม ถ้าอุณหภูมิบริเวณอัณฑะสูงขึ้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการผลิตสเปิร์มได้ทำให้คุณภาพของสเปิร์มลดลง ในปัจจุบันนะคะเขาก็มีกางเกงในคุณผู้ชายนะคะ ที่ช่วยในการลดอุณหภูมิได้นะคะ เขาเคลมนะคะว่าลดลงได้ถึง 2 องศาเซลเซียสค่ะ ก็มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ยี่ห้ออะไรนะคะ ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปอีกทีนะคะ การไม่ใส่กางเกงในจะทำให้เป็นโรคไส้เลื่อนจริงหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่เป็นความจริงนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันค่ะ การไม่ใส่กางเกงในไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไส้เลื่อนนะคะ และการจะใส่หรือไม่ใส่กางเกงในนะคะ ก็เป็นความชอบความสะดวกของแต่ละคนค่ะ แต่ขอให้ดูแลน้องชายให้สะอาดสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่ออกมาแสดงตัวอย่างชัดเจนมากเกินไปก็แล้วกันนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย